พบกันอีกวันหนึ่งนะคะ กับวรดาผ้าคามนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดาทุกคนนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนของวรดานะคะ ที่รักและเคารพของวรดานะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับกันกับท่านอีกแล้วนะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ เป็นวันจันทร์ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ เสื้อสเต็ปนี้ยังมีขายนะคะ แต่พ่อแม่พี่น้องก็อยากได้เบอร์ไหนก็มีขายนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวรดาผ้าคามให้ด้วยนะคะ ทางที่ท่านจะซื้อได้มีอยู่สี่ช่องทางนะคะหนึ่งทางหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เยื้องๆกับเทศบาลเมืองจังหวัดสกลนคร ทางที่สองคือทางช่อง YouTube นี้แหละค่ะ ทางที่สามก็ ช่อง Facebook นะคะ ที่สามก็เพจนะคะ ที่สี่ก็เพจนะคะ ท่านจะมีสินค้าดีๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเลยนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเป็นผ้าซิ่นนะคะหนึ่งคูณสองเมตรและหนึ่งคูณสี่เมตร เป็นสีพิเศษและลายพิเศษด้วยนะคะวรดาจะนำเสนอเลยนะคะเพราะกลัวฝนจะตกรู้สึกจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะคะ วันนี้วรดาก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเหมือนเดิมนะคะ สินค้าของเราสวยทุกคลิปนะคะ ที่วรดาลงไปแล้วนะคะ สวยทุกอันนะคะ ท่านใดสนใจอะไรก็รีบแคปเข้ามาเลยนะคะวรดานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษมิตรภาพทุกๆคลิปนะคะ และวันนี้วรดาก็ขอยกเลยนะคะ เป็นผ้าสีตะกอนะคะ เป็นผ้าสีตะกอมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ วันนี้นะคะวรดาจะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เป็นผ้าสวยมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ วันนี้เป็นผ้านะคะ เป็นผ้าคามเครือขาวนะคะ เพิ่งได้มานะคะ ผ้าคามเครือขาวนะคะ เป็นผ้านิ่มมากนะคะ นิ่มนิ่มนิ่มนะคะ ปกติผ้าตัวนี้ขายผืนละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่วรดานำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เป็นผ้าเป็นคามเส้นเล็กนะคะ อันนี้เป็นคามเส้นเล็กนะคะ เป็นคามเครือขาวนะคะ เป็นคามเครือขาววรดานำเสนอให้พ่อแม่พิเศษเลยนะคะ เพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ อยากขายนะคะ อยากขายเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ เป็นคามเครือขาวนะคะ สวยนะคะ มีอยู่สองผืนแต่คนละลายท่านดูดีๆนะคะ number หนึ่งนะคะ ตัวนี้ เอฟ ซี ค่ะวรดาขายในราคาพิเศษชิวๆเลยนะคะผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขายถูกๆเลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเป็นคามเครือขาวนะคะ number หนึ่งนะคะ อันนี้ number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดานะคะ number หนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ สวยนะคะ เป็นคามเครือขาวนะคะ งามมากเลยนะคะคามเครือขาว number หนึ่งนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นวรดาพิเศษโปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้องนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ number หนึ่งท่านใดสนใจรีบ add เลยนะคะ รีบแคปรีบ add ได้เลยนะคะ วรดาก็มีสินค้ามาใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ สินค้าของวรดาไม่ตกค้างนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นคามเครือขาวนะคะ คามเครือขาวสวยงามมากนะคะ พิเศษให้เลยนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ วันนี้วรดาก็นำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเลยนะคะ คามเครือขาวนะคะผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจากเก้าร้อยห้าสิบได้ขายขายเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add แคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเรามีให้เลยนะคะโปรโมชั่นพิเศษเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นคามเครือขาวสวยงามมากนะคะ สวยจริงๆมีแค่สองผืนนะคะ เพิ่งได้จากแม่กี่ทอมาเมื่อวันเสาร์นะคะ แต่วรดา <coughs> ลงคลิปอย่างอื่นไปมากมายดูคะเป็นฟิล์มยี่สิบห้านะคะ ตัวนี้เป็นฟิล์มผ้านิ่มเส้นเล็กมากเลยนะคะ นิ่มนิ่มนิ่มนะ ไปใส่โชว์นะคะ ใส่โชว์ไปใส่เป็นผ้าถุงก็ได้นะคะ ตัดเป็นเสื้อคลุมก็สวยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ มีสองผืนเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ สวยค่ะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ number สองนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาอันนี้ก็สวยสุดๆเลยนะคะ สวยสุดๆ เพิ่งได้มานะคะ อันนี้เป็นสีเทานะคะ ปกติสีเทานี้สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ เราขายผืนหนึ่งเก้าร้อยเหมือนกัน แต่วันนี้เราก็มาโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นลายต้นสนสวยงามมากนะคะ ดูเชิงดูลายนะคะ ดูเชิงดูลายสวยงามนะคะ ลายต้นสนวรดาก็โปรให้เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน ขอยกเป็น number สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอยกเป็น number สามนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้ามีแท้แน่นอนนะคะ มีแท้แน่นอนนะคะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอและไว้วางใจวรดาผ้าครามนะคะ วรดาเป็นคนค้าขายด้วยความจริงใจนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สวยก็บอกว่าสวยนะคะ ถ้ามีตำหนิเราก็บอกมีตำหนินะคะ แล้วแต่ความพอใจของท่านนะคะ คามสีตะกอนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สวยงามนะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขายถูกๆชิวๆนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ แม่ๆท่านใดสนใจรีบแอดเลยนะคะ สวยค่ะ สีตะกอแท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมาก็ขอยกเป็น number สี่นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ เป็นคามแท้แน่นอน คามสีตะกอลายลูกแก้วเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นคามแท้แน่นอน คามเต็มนะคะ ตัวนี้เรียกว่าคามเต็มนะคะ เห็นไหมคะ ลายต้นสนนะคะ ลายต้นสนเสียบนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ลายต้นสนเสียบยอดยอดเงินนะคะ ตัวนี้นะคะ number สี่นำเสนอเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ วรดาพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ สวยค่ะ สวยทุกผืน สวยทุกอันนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยงามมากนะคะ โอเคไหมคะ สินค้าเราโอเคนะคะ ขายเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เข้ามาเลย หรือท่าน add ไม่เป็นก็ให้วรดา add ให้ได้นะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ number สี่นะคะ คามสีตะกอผ้านิ่มนะคะ ผ้านุ่มนุ่มนุ่มนิ่มสวยนะคะ เห็นไหมคะ ลายยอดฉัตรและต้นเงินนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ เรียกว่าเป็นลายต้นเงินนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาเป็นผ้าชุดนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เป็นผ้าชุดนะคะ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดสีเทานะคะ ปกติชุดเทานี่ขายอยู่พันหกนะคะ แต่ช่วงนี้วรดาขายลดหลั่นให้ทุกคนเลยนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ สวยไหมคะ สวยงามมากนะคะ วรดาลดหลั่นให้เลยนะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นให้พิเศษเพียงชุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สินค้าเราเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมนะคะ สินค้าเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมนะคะ ส่ง รอบละห้าสิบบาทสินค้าโอนก่อนนะคะโอนก่อนนะคะโอนก่อนแท้แน่นอนนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายชุดละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะวรดาขายโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะชุดละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะมีผืนเดียวชุดเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะผืนเดียวชุดเดียวนะคะปกติขายชุดละ หนึ่งพันหกร้อย นะคะวันนี้เรามาโปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้องนะคะอันนี้เป็น number ห้าผ้าชุดนะคะ หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะกว้างหนึ่งเมตรยาวสี่เมตรแต่เกินสี่เมตรอยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะเกินแท้แน่นอนนะคะ เกินแท้แน่นอนค่ะอันนี้เป็นสีเทาสวยนะคะน้ำงามมากนะคะไม่มีตำหนินะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะสินค้าเราโอเคนะคะสินค้าเราโอเคนะคะงามนะคะสวยจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต่อมาก็เป็น number หกนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขาย number หกนี้สีฟ้านะคะท่านใดสนใจหรือมีความจำเป็นต้องใช้ในวันที่สิบสองสิงหารีบแคปเลยนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะมีชุดเดียวเท่านี้นะคะชุดเดียวเท่านี้นะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะปกติอันนี้ต้องขายอยู่พันห้านะคะ พันห้านะคะแต่เราก็โปรให้เหมือนเดิมวรดาพิเศษให้สุดๆโปรเหมือนเดิมจุดละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะสวยสีฟ้าท่านใดต้องการรีบรับเลยนะคะเอาไปตัดทันนะคะสิบสองสิงหานะคะถ้าท่านต้องการตัดกับวรดาก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่เร่งด่วนนะคะแต่ถ้าเร่งด่วนวรดาก็ต้องดูคิวนะคะเพราะว่างานก็เยอะช่างช่วงนี้ก็ยุ่งหลายอย่างนะคะงานหลายเจ้านะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะท่านใดสนใจรีบแคปและแอดเข้ามาเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะผ้าสีตะกอลายลูกแก้วนะคะสีตะกอลายลูกแก้วนะคะท่านใดสนใจรีบแคปรีบแอดเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะคะเป็นสีครามนะคะลายนี้เป็นลายพิเศษเหมือนกันนะคะ เป็นลายเอสนะคะเอสครึ่งท่อนนะคะเอสครึ่งครึ่งท่อนบวกกับผีเสื้อนะคะบวกกับลายผีเสื้อปกติต้องขายพันหกนะคะแต่วราก็ลดหลั่นให้ในราคาเดียวกันนะคะพิเศษสุดๆนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทสวยนะคะเรียกว่าเป็นลายครึ่งท่อนนะคะสวยงามจริงๆนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะสินค้าวรดามีจริงพร้อมขายค่ะชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทสวยค่ะเป็นผ้าสีตะกอแท้แน่นอนเลยนะคะสินค้าเราโอเคนะคะสีตะกอแท้แน่นอนนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะรีบแอดเข้ามาเลยนะคะโอเคนะคะสินค้าเราแน่นอนค่ะสินค้าเรางามนะคะสินค้าไม่ตกค้างนะคะสินค้าสีสวยเป็นคำแท้ของสกลนครย้อมธรรมชาตินะคะไม่มีสารเจือปนนะคะเป็นคามแท้เลยนะคะไม่เป็นอันตรายเมื่อเราไปใส่ผ้าคามนะคะเหมือนกับผ้าหม้อห้อมโบราณเรานั่นแหละค่ะก็ใส่กันอยู่แบบนั้นแหละค่ะ ชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะพิเศษนะคะอันนี้เป็นผ้า สีตะกอนะคะค่ะสีสวยลายเต็มนะคะ เอฟ ซี ค่ะลายเต็ม สีสีล้วนก็งามนะคะ สวยค่ะเห็นไหมคะสีล้วนก็สวยนะคะสวยงามนะคะสินค้าเรามีกิ่งนะคะมีกิ่งพร้อมขายนะคะสินค้าสินค้าของวรดาคัดทุกผืนนะคะคัดทุกผืนนะคะถ้าอันไหนสวยๆวรดาถึงจะเอามาขายนะคะสีไหนไม่สวยวรดาไม่เอานะคะวรดาจะซื้อสินค้าด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเราทำอะไรเราต้องระมัดระวังนะคะซื้อเยอะก็ไม่ได้นะคะเพราะเมื่อบางครั้งมาตกค้างก็ เสร็จเลยเพราะว่าสินค้าสินค้าไม่ออกเงินเราก็นอนนะคะตัวนี้ก็สวยนะคะอันนี้ลายผีเสื้อนะคะลายผีเสื้ออันนี้หายากนะคะลายผีเสื้อ รอบนี้วรดาก็ได้มาเพียงชุดเดียวนะคะลายผีเสื้อได้มาชุดเดียวนะคะก็มาโปรโมชั่นให้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เราเอามามีแต่สินค้าดีๆงามๆเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งชุดนะคะ เอฟ ซี ค่ะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอและ add ไลน์เลยนะคะเบอร์โทรด้านบนคือ add ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะวรดาทิ้งไว้ให้ด้านบนเลยนะคะท่านสนใจรีบ add รีบแคปเลยนะคะสินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะสินค้าเราโอเคนะคะทุกผืนทุกอย่างงามมากนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านมีแต่สินค้าดีๆนะคะแต่ละคลิปสินค้าดีๆแต่ละคลิปราคาคนละอย่างนะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะโปรโปรโปรนะคะผ้านิ่มเลยนะคะสี่ตะกอนะคะสี่ตะกอรับประกันนะคะ รับประกันสินค้าท่านซื้อไปแล้วตรงหน้าปกแน่นอนค่ะตรงหน้าปกแน่นอนนะคะสวยค่ะ ต่อมาเป็นลายพิเศษนะคะ เอฟ ซี ค่ะลายพิเศษลายพิเศษลายนกยุงนะคะ ลายนกยุงลายพิเศษนะคะลายพิเศษทำยากลายนกยุงนะคะปกติลายนกยุงขายชุดหนึ่ง สองพันห้าร้อยนะคะแต่เรามาโปรโมชั่นให้ในร้านของวรดาผ้าครามนะคะพิเศษนะคะเพียงชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะเอาโอเควรดาเนตให้เลยนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะให้สุดๆไปเลยนะคะชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะอันนี้โปรให้เลยนะคะโปรให้ทุกท่านเลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะลายนกยุงนะคะสวยงามนะคะให้พิเศษเลยนะคะชุดนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทนะคะขอยกเป็น number เก้านะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะขายถูกๆชิวๆให้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะลายนกยุงนะคะสวยค่ะสวยงามแท้แน่นอนนะคะลายนกยุงชุดนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องวรดาพิเศษให้เลยนะคะสวยสุดๆเลยนะคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะแท้แน่นอนนะคะรับประกันสินค้านะคะขายตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ต่อมาเป็นลาย S นะคะลาย S นี่ก็สวยสุดๆเลยนะคะลาย S อันนี้เป็น S ตัวเล็กนะคะเป็น S ตัวเล็กงามมากนะคะเหมาะสำหรับไปตัดกางเกงหรือตัดเสื้อผู้ชายได้นะคะอันนี้ S เต็มผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านดูดีๆนะคะ S นี้สวยงามมากนะคะลาย S นี้พิเศษเลยนะคะปกติขาย สองพันห้าร้อย เหมือนกันแต่ S นี้วรดามาขายให้พ่อแม่พี่น้องลดหลั่นชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะสวยนะคะ หนึ่ง พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะลาย S นะคะวรดาขายหน้าร้านพันหกนะคะ แต่วรดาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิเศษแล้วนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะลาย S นะคะ number สิบนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็น number สิบนะคะ number สิบนะคะลาย S นะคะ สวยค่ะ สวยจริงๆค่ะสวยจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีขายพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอมาเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์มาได้เลยนะคะ เราขายสินค้าในราคามิตรภาพนะคะ เป็นผ้านิ่มนะคะนี่ค่ะ เป็น S ตัวเล็กนะคะ เอฟ ซี ค่ะดูดีๆนะคะ เป็น S ตัวเล็กนะคะ สวยงามนะคะ เป็นลาย S ตัวเล็กนะ S จะมีหลายหลายแบบนะคะ บางคนก็บางกิ่มบางกลุ่มแม่กี่ทอก็ทอเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่เวลาตัดชุดออกมาแล้ว มันจะดูเหมือนกับใหญ่เต็มไป แต่ตัวเล็กจะสวยค่ะ ไปตัดเสื้อผู้ชาย ตัดเสื้อคลุมเราก็โอเคนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ผ้านิ่มมากเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดาทุกคนนะคะ ท่านใดสนใจผ้าร้านวรดาผ้าคามก็ดูใน YouTube หรือมาที่ร้านได้นะคะ วันนี้แล้วก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคางามๆนะคะ ราคากันเอง ท่านใดสนใจแอดเข้ามาท่านใดมาอุดหนุนแล้วก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะขอขอบพระคุณด้วยความจริงใจจากวรดาผ้าคามค่ะ